สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยตูนไม่ได้มานั่งพูดคุยแบบนี้กับทุกคนนานมากแล้วนะคะ วันนี้ตูนว่างตูนก็เลยจะเอาประสบการณ์มาแชร์นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนหรือว่าคนที่คิดว่าเตรียมตัวจะย้ายมาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ที่ตูนเรียนนะทุกคนเกือบ 99% น่ะเป็นเราสามารถเรียนฟรีนะคะ ตูนก็เลยจะเอาข้อมูลนี้มาแชร์นะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้ที่ตูนเรียนกำลังเรียนอยู่นะคะ ก็คือโกกุไซโกเรียวเกียวไกนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะจะดีข้อหนึ่งทุกคนเขาจะมีสวัสดิการที่มีโรงเรียนของแต่ละเขตนะคะ แต่ละอำเภอให้ชาวต่างชาติไปเรียนนะคะ ทุกคนที่ตูนลงไว้อะก็จะมีเขตตูนที่ตูนอยู่ก็คือคาซาโอกะ แล้วก็มีเขตถัดไปก็คือฟุกุยามะตูนลงไว้2เขตนะคะ อันที่จริงอะตูนสามารถลงได้3เขตนะคะ เมืองถัดไปจะเป็นเมืองไดมอนด์แล้วก็ถัดไปก็เมืองฟุกุยามะแต่เมืองไดมอนด์อะรู้สึกว่าเขาจะเปิดวันอาทิตย์ ซึ่งตูนไม่สะดวกวันอาทิตย์ ก็เลยไม่ได้ลงนะคะ ก็ลงไป2เขต แล้วก็แล้วตารางเรียนแล้วแต่นะคะ แล้วแต่โรงเรียน อย่างคาซาโอกะที่ตูนอยู่ตอนเนี้ยเปิด1ครั้งต่อ1สัปดาห์ก็คือวันเสาร์แต่ตั้งแต่ปีหน้าขึ้นไปอะตั้งแต่ปีหน้าจะมี2ครั้งต่อสัปดาห์ก็คือวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ ส่วนฟุกุยามะก็คือ1ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ชั่วโมงเรียนแล้วแต่เขตนะคะ ก็เขตคาซาโอกะอะจะเสีย100 เยนต่อ1ครั้งนะคะ แต่ฟุกุยามะตุนเรียนฟรีนะคะ แล้วแต่ละรอบแล้วแต่ว่าเซนเซอะจะสอนที่สถานที่นั้นหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตแล้วแต่นะคะ คือแต่ว่าคาซาโอกะนี่ fix ว่าต้องไปเรียนที่โรงเรียนนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ถ้าสมมติใครสะดวกจะเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ไปถามที่เขตว่าเราสามารถเรียนออนไลน์ได้ไหม มีครูที่ match กับเราไหมที่สามารถสอนออนไลน์ได้ ลองไปถามดูนะคะ เหมือนฟุกุยามะก่อนหน้านี้ไม่มีออนไลน์ แต่ตุนไปลองไปถามเขาเพราะช่วงนั้นสถานการณ์โควิดอะแล้วตุนอยากเรียนมากเนาะเขาก็เลยหาอาจารย์ที่ match กับเราได้นะคะ ก็ลองไปดูนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งมันเป็นภาษีที่เราควรจะใช้ภาษีให้เป็นประโยชน์เนาะให้เกิดประโยชน์นะให้คุ้มอารมณ์ประมาณเนี้ยทุกคนก็ลองไปเรียนดูแต่แบบสำหรับบางคนที่บอกว่าเรียนกับครูอาสาแล้วแบบไม่เข้าใจหรืออะไรพวกน่ะตูนว่าอยู่ที่ว่าเราจะเจอครูที่ match หรือเปล่าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตูนเจอครูที่ไม่ match นะแต่ว่าตูนก็พยายามเลือกหลายๆเขตลงหลายๆเขตเนาะเพื่อให้ match กับเรามากที่สุดเนาะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าผลสุดท้ายเราไม่บางที่บางมันก็ไม่สามารถเลือกให้ตรงกับเราความต้องการเราไปได้ทุกอย่างเนาะทุกคนเราก็ต้องพยายามขวนขวายอะไรพวกนี้เองด้วยเนาะแล้วตุนก็โหลดแอปพลิเคชันที่ลงในมือถือเพื่อให้เราแบบเรานั่งรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถท่องจำคำศัพท์ได้นะคะทุกคน ต่อไปก็จะมีอีกคลาสหนึ่งที่ตูนอยากนำเสนอมาก ๆ เลยก็คือคลาสของ JICE นะคะ JICE อ่ะปีหนึ่งเขาจะเปิด 2 ครั้งนะคะ ทุกคนเราต้องเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ตูนถาม official ตูนถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเขาจะอัปเดตช่วงไหน เขาบอกว่าเขาจะประชุมกันช่วงเดือน 2 เดือน 3 แล้วจะอัปเดตในเว็บประมาณเดือน 4 เดือน 5 ทุกคน ซึ่งตุนไม่มั่นใจนะ เพราะตอนนี้ตุนเข้าไปเช็คอะมันก็ยังไม่มีตารางโรงเรียนนะคะ เพราะว่าคลาสเพิ่งจบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวตุนลงลิงก์ไว้ให้แล้วช่วงเดือน 5 ทุกคนก็สามารถเข้าไปเช็คได้มั้ง แต่ว่าถ้าเท่าที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์นะว่าปีหน้าน่าจะเป็นช่วงเดือน 5 ไม่ก็เดือน 7 ที่จะเริ่มคลาสนะคะทุกคน ซึ่งตูนก็ไม่มั่นใจนะ เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ประชุม เขาจะประชุมช่วงเดือนกุมภานะคะ JICE ย่อมาจาก Japanese International Cooperation Center นะคะ แล้วโครงการเนี่ยเป็น JICE ร่วมกับ Hello World นะคะทุกคน ก็คือเขาจะมีทั้งหมด 3 เลเวลด้วยกันนะคะ มีเลเวล1เลเวล2แล้วก็เลเวล3ซึ่งตูนตอนที่ตูนไปเรียนอะตูนเรียนเลเวล2นะคะ แล้วมันจะมีการสอบก่อนที่จะเข้าเรียนหลักสูตรนั้นๆนะคะ เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับภาษาการทำงานในญี่ปุ่นนะคะทุกคน ซึ่งตูนอะเพื่อนตูนอะที่อยู่ในคลาสเขาสตาร์ทมาตั้งแต่เลเวล1นะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะตูนไม่รู้ว่ามีหลักสูตรนี้ ตูนก็เลยไม่รู้แล้ววันนั้นน่ะเหมือนตูน search แล้วเจออะก็เลยโชคดีว่าทันตอนทันมาสมัครตอนเลเวล2ก็เลยมาร่วมคลาสตอนที่เลเวล2นะคะทุกคนก็เวลาเราจบแล้วอะตูนอยากจะบอกว่าดีมากๆตูนแนะนำเพราะเราสามารถเรียนฟรี ย้ำว่าฟรี แล้วเรียนกับอาจารย์ที่แบบอาจารย์ที่ไม่ใช่อาจารย์เขาเรียกอะไรนะ อาจารย์จริง ๆ ที่ไม่ใช่อาจารย์อาสานะคะทุกคนเป็นอาจารย์ที่แบบเหมือน JICE กับ Hello World เขาไปดีลกับอาจารย์ที่เป็นโรงอาจารย์ที่โรงเรียนสอนภาษาจริง ๆอะมาทุกคน แล้วอาจารย์เขาก็จะ strict มากๆ เขาจะมีตารางสอนของเขาที่เขาเข้มงวดมาก แล้วก็สมุดเรียนซึ่งตูนไม่สามารถโชว์สมุดเรียนได้นะคะ เพราะเป็นกฎของโรงเรียนเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นข้อมูลสำคัญของทางโรงเรียนเขาก็ตูนก็เลยไม่ได้โชว์นะคะ เพราะมันมีในสัญญาอยู่เนาะก็อยากจะบอกว่ามันดีมากทุกคนคันจิคำศัพท์อะไรพวกเนี้ยแล้วเราสามารถแบบ เราสามารถเอาไปใช้ในสมัครงานได้จริงๆอะ แบบเหมือนเราเรียนอะอย่างอาจารย์เขาจะสอนเลยว่าค้นหางานยังไง สมัครงานยังไง แล้วก็สอนการเขียนประวัติเรซูเม่นะคะทุกคน แล้วก็พวกประกันต่างๆ อะไรพวกนี้ให้เราเรียนรู้ขั้นพื้นฐานไว้เนาะแบบเป็นหลักสูตรที่ดีมาก แล้วเนี่ยก็จะมีใบประกาศนะคะ มีใบคะแนนต่างๆนะทุกคน อันนี้เอาไปใช้ในสมัครที่ Hello Work ได้เลยนะคะ ไปสมัครที่แบบบริษัทจัดหางานได้เลย แล้วก็เนี่ยใบประกาศนียบัตรให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคน เนี่ยก็ได้มานะทุกคน แต่เราต้องเข้าเรียนให้เกิน 80% แต่ตูนอะเกินตูนเป็น 97% เพราะตูนไม่หยุดเลยตูนหยุดแค่ครั้งหนึ่งครั้งเดียวเองอะประมาณครั้งหรือ2ครั้งนั่นแหละ แล้วก็สอบของตูนสอบได้คะแนนfull score ทุก part เลยนะคะ ทุกครั้งก็นั่นแหละแล้วคือ เจ้าหน้าที่ก็ถามตูนว่าเรียนจบแล้วอะจะสมัครงานเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ตูนก็บอกว่ายังตูนหยุดก่อนช่วงนี้คือหยุดก่อนเพื่อจะเคลียร์งานสวนอะไรพวกนี้นะคะทุกคนแล้วตูนจะพร้อมที่จะทำงานช่วงเดือน3เจ้าหน้าที่เขาก็บอกโอเคให้ไปยื่นเราก็ล็อกเดือนไว้แล้วเนาะให้ไปยื่นได้เลยอะไรพวกนี้เนาะก็ไปยื่นในเขตไปยื่น Hello Work เขตที่ใกล้กับบ้านเรานะคะ อย่างตูนอะตูนไปยื่นเขตตูนเรียนตอนที่ตูนเรียนจริงๆอะตูนเรียนที่ฟุกุยามะนะคะ แต่ตูนสามารถมายื่น Hello Work ที่คาซาโอกะแถวบ้านตูนได้ อย่างอาจารย์ก็บอกว่าอย่างเจ้าหน้าที่ Hello Work ก็ถามว่า ถ้าสมมุติสนใจที่ฟุกุยามะก็ไปสมัครได้นะ แต่ว่ายูก็จะเดินทางไกลนิดนึง เหมือนตอนที่เดินทางมาเรียนนั่นแหละแต่ว่าแนะนำให้ไปแบบถ้าเราอยากทำงานแถวบ้านน่ะก็ไปสมัครที่ Hello Work แถวบ้านดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่เขาก็บอกว่าแต่ถ้ามาสมัครที่ฟุกุยามะก็จะมีคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เนาะแบบเจ้าหน้าที่ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกับเราได้อะมันก็จะสะดวกไปอีกขั้นหนึ่งเนาะแล้วเขาก็แบบโอ๊ยอธิบายดีมากแบบเจ้าหน้าที่อธิบายดีมากๆทุกคนแบบ nice มากเลยอะเขาบอกว่าแบบเดินเข้ามาได้ตลอดเวลามีแบบคนแนะนำอย่างเราถ้าสมมุติเป็นแม่คนที่เป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยถ้าสมมุติแบบกังวลว่าเงินเดือนจะเกิน บางคนต้องทำอารูไบโตะใช่ไหมบางคนทำพาร์ตไทม์เพราะว่ากลัวว่าชั่วโมงจะเกินกลัวว่ารายได้จะเกิน1,300,000 เยนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนที่จะไม่ครอบคลุมในประกันของสามีเนาะเพราะว่าถ้าเกินนี้อะรู้สึกว่า ทางบริษัทสามีจะไม่ได้จ่ายพวกเนนกินอะไรพวกนี้ให้เรานะคะทุกคน ก็สามารถปรึกษาได้นะคะปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้แต่เจ้าหน้าที่เขาก็พูดมาว่าในอนาคตนะซึ่งตูนไม่มั่นใจในอนาคตนะคะทุกคนในอนาคตเจ้าหน้าที่เขาพูดว่า จะไม่มีการมีขั้นต่ำแบบนี้ อาจจะต้องเสียภาษีเองกันทุกคนนะคะเพราะตอนนี้แม่บ้านญี่ปุ่นก็จะเป็นทางคุณสามี เสียภาษีครอบคลุมให้เราเนาะทุกคนก็ ประมาณนี้แหละที่ตุนรู้มาคร่าวๆเนาะตุนก็เลยอยากเอามาแชร์ทุกคนซึ่งมันมีประโยชน์มากก่อนหน้านี้ตุนไม่รู้ไงตุนก็เลยพลาดไปไม่ได้เข้าเรียนตอนเลเวล1ของ JICE เขานะคะ แต่ตรงเนี้ยมีข้อจำกัดถ้าตุนจำไม่ผิดอะรู้สึกว่าต้องเป็นวีซ่าคู่สมรสแล้วก็วีซ่าพำนับ อารมณ์ประมาณเนี้ยถึงสามารถ สมัครเรียนได้นะคะถ้าเป็นวีซ่าทำงานตุนไม่มั่นใจนะว่าจะได้หรือเปล่าเหมือนว่าตอนนี้ทางญี่ปุ่นเขามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานนะคะทุกคนเขาก็เลยผลักดันว่าอยากให้แบบแม่บ้านคุณแม่บ้านที่แบบต่างชาติอย่างเงี้ยได้รับโอกาส ในการทำงานเนาะก็เป็นแบบหลักสูตรที่แบบดีมากจริงๆทุกคนเพราะว่า ได้เรียนฟรีไม่พอ อันนี้ร่วมกับ Hello Work บริษัทจัดหางานที่เราสามารถจัดหางานให้เราหลังจากเราเรียนจบได้เลยอะ คือ ใครกำลังมองหางานที่แบบ เข้ากับเราหรืออะไรพวกเนี้ยทุกคนลองไปเรียนหลักสูตรนี้ดูนะแบบดีมากจริงๆไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า ภาษาญี่ปุ่น ยากแล้วไม่เรียนไม่พยายามอะเพราะว่า ในชีวิตเราอะเราใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นอะอย่างน้อยภาษาญี่ปุ่นอะมันก็เป็นขั้นพื้นฐานที่เราต้องได้นะทุกคนในอนาคตแบบในการเอาตัวรอดต่างๆอะอย่างน้อยเอกสารบางอย่างอะสำคัญอะเราต้องเรียนรู้ไว้เนาะ ก็ประมาณเนี้ยส่วนตูนก็ไม่ได้เป็นคนเก่งไม่ได้อะไรพวกนี้นะทุกคนไม่ได้เรียนเก่งแต่ว่าตูนแค่มีความตั้งใจเฉยๆเนาะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งตูนก็พยายามจะ เรียนไปเรื่อยๆภาษาญี่ปุ่นบางคนอย่างเพื่อนชาวเปรูตูนนับถือมากเลยอะ แบบที่ตูนคุยกับเพื่อนต่างชาติแต่ละคนอย่างเพื่อนชาวเปรูอย่างเงี้ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ Hello Work อยู่ญี่ปุ่นมา 20 ปี ทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคนตอนนี้เขาอยู่ N2 เขาก็พยายามจะเรียนไปให้ได้แต่ให้ได้ระดับถึง N1 นะก็นั่นแหละทุกคนมันไม่มีใครที่สายเกินเรียนแล้วก็อยู่ที่ความพยายามล้วนๆต่อให้เราจะใช้ระยะเวลานานขนาดไหนอะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจคนอื่นที่แบบมาพูดใส่เราว่าอยู่ญี่ปุ่นนานขนาดนี้แล้วทำไม ยังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่น ยังภาษาญี่ปุ่นแค่ระดับนี้ ไม่ต้องไปใส่ใจเลย เพราะว่าคนญี่ปุ่นที่เขาสอนเราอะเขา nice กับเรามากเขาดีกับเรามากๆเขาแบบเหมือนให้กำลังใจเราตลอดเวลา ทุกคนแบบอาจารย์อย่างเงี้ยหรือว่าคนญี่ปุ่นรอบข้างอะทุกคนแล้วเขาจะดีใจมากเลย ถ้าเราพยายามเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นของเขานะคะ แบบคุณลุงคุณป้าที่ตูนไปยิมอะแบบตูนพูดสื่อสารกับแกได้อะแล้วตูนเขียนคาตาคานะอะไรพวกเนี้ยอธิบายชื่อตูนคุณลุงคุณป้าบอกเขียนเป็นด้วยเหรออะไรพวกเนี้ยตูนก็บอกกำลังเรียนอยู่เขาบอกดีเลยเรียนเรียนดีเลยพวกเนี้ยแล้วเขาก็แบบมาชอบมาคุยกับตูนอะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่มาตัดสินคุณเลยอะว่าอันนี้คุณพูดผิดอย่าพูดอย่างนี้นะอะไรพวกเนี้ยเขาจะแบบเออถ้าสมมุติตูนใช้ประโยคไหนที่ผิดอ่ะเขาก็จะแบบว่าอันเนี้ยที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้นะเขาก็แบบพูดเหมือนพูดรีประโยคนั้นอะที่ถูกต้องมาให้ตูนพูดซ้ำอะไรประมาณเนี้ยเป็นกำลังใจที่ดีมากทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็คือตูนก็ได้รับทำการทำกิจกรรมแบบเยอะมากทั้งในโรงเรียนแล้วก็ไปการเข้ายิมแล้วก็ไปข้างนอกนะแล้วก็เตรียมตัวที่จะสมัครงานนะคะ ทุกคนก็ปีหน้าตูนจะทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะว่าตูนทำไมถึงทำตูนเป็นคนชอบทำอะไรเยอะมากๆเลย งานสวนยังทำอยู่นะคะ ยังขายของอยู่ค่ะ <laughs> ยังขายของอยู่ค่ะ งานก็จะทำนะคะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ในอนาคตที่อุบไว้ก่อนกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าตูนเป็นคนชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่าง มีการที่มีเงินเข้ามาหลาย ๆ ช่องทางก็คือดีที่สุดนะคะ ทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าเป็นวิดีโอคริสต์มาสที่อยู่บ้านคุณแม่สามีว่าตูนจะทำอะไรบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ